นี่จ้ะ หมูสะเต๊ะ หลังจากที่หนูใช้เวลาเสียบไปประมาณเกือบเคิ่งชั่วโมงจ้ะ <laughs> หนูก็รู้ว่าซื้อกินดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ซั่วสิเสียบแล้ว สวัสดีจ้า พ้อกับหนูอีกแล้ว มื้อนี้หนูจะพามาเข้าครัวเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้หนูจะพามาเฮ็ดสเต็ก หมูสะเต๊ะเนาะจ้ะเนาะ หนูบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนการหมักให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้หนูหมักไว้แล้วประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิมีส่วนเนื้อ ก็สิมีสันคอหมู แล้วก็สิมีหมูสามชั้น แล้วก็สิมีเนื้อหมูล้วนเนาะจ้ะเนาะ หนูก็จะหมักด้วยน้ำมันหอย แล้วก็สิมีกระเทียม แล้วก็สิมีพริกไทย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็สิมีนมคาร์เนชั่น แล้วหนูก็สิใส่น้ำมันพืชประมาณ 3 ช้อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีน้ำบักนัด หมักให้มันนุ่มจ้ะ หมักไว้ประมาณ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงอะจ้ะ มาจ้ะ มา หนูสิพามาเสียบไม้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พ่อกับลูกเพิ่นสิพากันไปย่างตระเวน ไปออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ พาลูกเอาจักรยานไปขี่ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแลง หนูก็จะมาเสียบหมูสะเต๊ะใส่ไม้ที่เหลือ หนูก็จะมาเอาใส่ถุงซิปที่เหลือเนาะจ้ะเนาะ พอประมาณกิโลครึ่ง ถ้ามันเหลือหนูก็จะมาใส่ถุงซิปไว้แช่ช่องฟรีซไว้เฮ็ดกินรอบใหม่เนาะจ้ะเนาะ พอแต่เพิ่นกลับมาก็สิพอดีกับข้าวแลงจ้ะ มาจ้ะ มา มาซอยหนูเสียบไม้หมูสะเต๊ะ เอาไว้รอบหน้าให้หนูกะหนูตวงสูตรว่ามันส่ำใดมันพอดีเนาะจ้ะเนาะ ละหนูสิเอาสูตรมาสู่มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มา มาเสียบหมูสะเต๊ะ พ่อลูกบ่ทันไปจ้ะ <laughs> มา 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 มาจ้ะ มา สองพ่อลูกไปแล้ว อันนี้หนูว่าไม้มันอาจจะยาวไป หนูก็จะหักไม้ออกอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หักไม้ออกอีกจักหน่อย รสชาติกะแล้วแต่มักเนาะจ้ะเนาะ มักรสใดกะเอารสนั้น แต่ว่าหนูอยากออกหวานๆจักหน่อย เพราะว่าเด็กน้อยกิน ลูกกิน หนูเฮ็ดหมูนี่ประมาณกิโลครึ่งจ้ะ ประมาณโลครึ่ง หมูสามชั้นนี่ก็ประมาณเคิ่งโล แล้วก็เนื้อหมูติดมันก็ประมาณเคิ่งโล แล้วก็เนื้อหมูล้วนเคิ่งโลเนาะจ้ะเนาะ อันหนูบ่รู้ดอกว่าเขาส่วนมากเขาสิเฮ็ดหมูสะเต๊ะนี่เขาใส่หมูส่วนไหน หนูก็เอาตามที่หนูคิดว่ามันจะเป็นไปได้เนาะ หนูก็สิเอาหมูสามชั้นใส่คะเข้ากันไปจ้ะ คะกันไป สิเฮ็ดไม้ใหญ่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะคันถ้าเกิดว่าเฮ็ดไม้น้อยๆ มันก็ จ้ะ ไปซื้อเขากินมันก็แพง แต่แซ่บจ้ะ ไปซื้อเพิ่นกินน่ะแพงแต่แซ่บ แล้วก็ทุ่นเวลาเฮาหลาย แต่ว่าหนูอาศัยแบบเฮ็ดจำนวนหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮ็ดให้ลูกกับผัวได้กิน คันเหลือเฮาบ่ต้องแบบว่าย่างหมดแหมจ้ะ เฮาก็เฮ็ดใส่ช่องฟรีซถิ่มไว้ โอ้ย อยากเสียบยากจักหน่อยเนาะ ถุงมือก็เลยเป็นฮูซ้ำ โอ้ย นี่ หนูก็จะเอาประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ นี่ แฟนหนูถามว่า เอ้า มันบ่มีพวกพริกหวาน พวกอันบักนัดบักหยังใส่บ่ หนูเลยว่ามันบ่แม่นอันบาร์บีคิวเด้ มันเป็นหมูสะเต๊ะแหม <laughs> คันอยากกินก็ใส่แกล้มเอาเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ โอ้ย สิมันเยิบๆ โอ้ย เสียบยากคักจ้ะ เสียบยากอีหลี นี่ มาจ้ะมา เดี๋ยวหนูขอเสียบก่อนเนาะ นี่จ้ะ หมูสะเต๊ะ หลังจากที่หนูใช้เวลาเสียบไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงจ้ะ <laughs> หนูก็รู้ว่าซื้อกินดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ซั่วสิเสียบแล้วพุ้นน่ะ เดี๋ยวสิมาย่างอีกจ้ะ มา มา มาย่างกันบาด หน้าตาประมาณนี้จ้ะ <laughs> ลีบๆเหี่ยวๆ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ